แล้วเบิ่งดูเพิ่นออกมาอยู่ทงอยู่ทาเบิดแล้วจ้าเห็นบ่แต่กี้บ่มีได้จ้าหมองทาง มาเก็บเห็ดเด้สมัยก่อนบ่ ป่าเขาเพิ่นงามงามจ้ะป่าอ้อยป่าเขางามงามพุ่นล่ะ ทางดีเพิ่นว่าทางดี อันนี้ต้นข่านี่จ้านี่เพิ่นว่าเฮ็ดสารของเขานี่ต้นข่า
อ๋อ
นี่เพิ่นเอาลำมันไปเฮ็ดอัน
อ๋อมันดูเหมือนกับมันเป็นพายแต่มันไม่ใช่พาย
นี่ไงนี่ไง เออนั่นแหละเพิ่นเอา อีหยังก่อ เพิ่นเอาไปเฮ็ดกองเขาจ้าสารกองเขาเพิ่นก็เฮ็ดอ้อยปลูกอ้อย โอ้ถนนงามจ้าอยู่นี่ เพิ่นบอกว่าถนนดีเลยว่าซั่นว่า คนจำได้แต่ว่าเขาจำเพิ่นบ่ได้จ้า
อ่ะคนรู้จักเขาเขารู้จักคน
เขารู้จักน้องแต่น้องจำเขาไม่ได้โอ้ผู้ล่ะ
อ๋อ
งามจ้าผู้ล่ะเขา งามบ่ ดำนาปลูกข้าว โอ้ผู้ล่ะ ใหญ่จ้ะกำลังต้นใหญ่ มันสิได้หลายอยู่ดอกปีนี้จ้ะ งาม
ให้ลมออก ถ้าบางเจ้าไม่อยากให้มีรูเลยเขาก็ให้ปิด แล้วแต่เจ้าของบ้านค่ะ
แต่มันจะไม่ดูดความร้อนจากดิน
ใช่
มันจะเย็นกว่า
ใช่มันจะเย็นบ้านจะเย็น
ที่นี่ อืม ต้องทำแบบนี้
บ้านจะเย็น
ถ้ามันเตียนมันจะเอาความร้อนจากเตียนตลอดไป แต่ถ้าเป็นอันนี้ความร้อนจะไม่อยู่นาน
บ่เห็นได้ล่ะ ตัดแล้วมันก็งามดินแสดงว่าดินโอเคอยู่นี่ มันเป็นหินแม่จ้านี่มันเป็นก้อนหินแม่ เดินดีๆเด้อ ทางนี้จะเป็นทางเข้าบ้านจ้ะ ทางนี้นะ แล้วก็ ทางเข้าบ้านแล้วก็จะยาวไปถึงที่นู่นจ้ะ ให้มันเห็นรูปเห็นร่างเฉยๆไม่ต้องตัดแค่ขอบมันก็ได้ ให้พอรู้ว่าอ้อ ถ้าจะทำบ้านความยาวมันจะขนาดไหนมันได้ไหม ถึงแค่ไหนอ้วนหน้าบ้านจะทำแบบไหนหน้าบ้าน
คุณคิดว่าตัดยังไง
เป็นตะยู่แม่จ้าข้างนอกลมมันเย็นดี ทุ่งนา เห็นบ่ อันนั้นก็เป็นเพื่อนบ้าน เพิ่นออกมาอยู่นาจ้าเพิ่นปลูกเห็นบ่เพิ่นปลูกบักฮุ่งปลูกข้าวโพด ปลูกทุกอย่างจ้าปลูกกล้วยปลูกหยังจังซี้นะ ภูเขาจ้า ภูเก้า ก็เฮ็ดบ้านขึ้นอีกสูงสูงอีก บ้านมีคานแม่จ้าเฮ็ดสูงขึ้นอีก มันก็น่าจะเห็นวิวธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นต้นจิกจ้านี่ บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นต้นจิกต้นหังเนาะ สระว่ายน้ำใช่ไหมจะอยู่ฝั่งทางโน้นจะเห็นวิว อันนี้จะเป็นหลังบ้านจะเห็นวิว มันกับปลูกกล้วย ปลูกกล้วย งามพูนจ้ะ มันเป็นก้อนหินจ้ะตรงนี้มันเป็นก้อนหิน เดินดีๆเด้อ อู้ยทงนาแม่ก็มางามแท้ ทางนี้จะเป็นทางเข้าจ้ะ เดี๋ยว กินข้าวได้จ้า
มาทายกูเด้อสิวเต็มหน้า
เป็นอย่างเด้อบ่ได้อาบน้ำจ้าน้องอาบแล้ว อันนี้ไข่ปลาอย่างไง
สมไข่ปลาขาว
ส้มไข่ปลาจ้า ขัวซะก่อนจ้า พี่สาวตำบักหุ่งแบบบ้านๆแล้วก็ ต้มยำ
ต้มไก่
ต้มไก่ซื่อๆจ้ากินกับบักเขือบ้านเฮานี่ล่ะ น้องก็บ่เคยเฮ็ดคลิปกินข้าวจักเที่ยเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็บ่ถนัดจังซี้นะ บ่มีผู้ใดถนัดก็เลย แล้วค่อยตั้งกล้องให้เบิ่งเนาะ จ้า เดวิดแล้วเฮ็ดเนื้อกินของเราเองแล้วเฮ็ดไข่แล้วไปแลนมาว่าหั่นจ้า ไปวิ่งเดวิดไปวิ่ง
เหล็กกองที่มันมา690กองงาน510 ฮัลโหลราคาวันเดียวสีเขาแต่ว่าเอา3
หลังคาค่ะ สีหลังคาสวยไหม ทำโซนนี้ มันง่ายจ้ะเพราะว่า ปีนจากที่นี่ไปมันต่ำแต่ฝั่งทางนั้นจะทำยากนิดนึงจ้ะ ก็เลย ให้พี่ๆเห็นจ้ะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วบ้านหลังนี้เดี๋ยวก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ค่อยๆทำไปจ้ะปีนี้เอาอันนี้ปีนี้เอาหลังคาปีหน้าเอาเพดานปีต่อไปก็เอาหน้าต่างจ้ะค่อยๆทำไป เรามีเวลาไม่มากเราก็ค่อยๆทำไปจ้ะเปลี่ยนแล้วมันก็ดูสวยงามมันก็เหมือนกับบ้านใหม่จ้ะ ข้างนอกก็สวยเดี๋ยวน้องจะทำให้ดูนะ นี่นะ น้องจะทำให้ดูจากที่นี่เลย พระอาทิตย์ตกตรงโน้นนะคะสวยโทมัสอาบน้ำ หลังคา น้องจะไม่ใส่รางน้ำนะคะไม่ใส่แบบนี้สวยแล้ว จ้ะ เปลี่ยน ฝั่งทางนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วน้องคิดว่าสวยนะ จ้ะ
เปลี่ยน
อันนี้เนี้ย
อันนั้น ยาวเกินไปสำหรับเตียง
เนี่ยเลย
เยอะ ต้องเปลี่ยนเป็นตัว L จะให้มีที่นอนห้องนอน ที่นั่น
มันจะสวยเหรอถ้ามันเป็นตัว L darling
ไม่ใช่คุณจะไม่อะไรนะ
ถ้ามันตัว L มันจะสวยเหรอ
ใช่คุณจะไม่เห็นตัว L คุณจะไม่เห็นตัว L แต่อันนั้น ยาวเกินไปสำหรับที่เด่น หลังจากนั้นจะปรับมันเป็น จะปรับมันเป็น ไม่เหมือนกัน
น้องจะพามาดูบ้านจ้ะไปเดิน บ้านผู้ใดก่อนนี่ บ้านผู้ใดก่อนนี่ ฮะ น้อยใส่น้อคือบ่รู้จัก น้อยใส่เฮือนี่แหม่
น้อยแพง
อ๋อ
บ้านนี่บ้าน
มันมีเจ้าของนอนนี่
ห้องนอน อันนี้ห้องครัว อันนี้ห้องนางว่างบอก
เนียบหมายถึงว่าละเอียดเรียบร้อยทายดิ
อ๋อ yeah
เอาขึ้นมาดูสูงมากเลย
ใหญ่ไหม น้องคิดว่ามันเล็กนิดหน่อยนะ
ก็ไม่ติดหา
5 เมตร
หาเมตร
แต่มันยาวเกินไปนิดหนึ่ง
ความกว้างล่ะความกว้างล่ะ ความกว้างเท่าไหร่
กว้าง 3.5
3.5
เขาทำไงให้แกมองนี่เย็นเย็นที่เขามาใส่
อันนี้แม่นยังนี่ห้องครัวติ
ห้องครัวนั่นห้องครัว
โอ้ห้องครัวติ โอ้บรรยากาศดีอยู่เนาะ
เนี่ยถ้าเกิดว่า
อันนี้แม่นยังอิฐมวลเบาจ้ะอันนี้ห้องน้ำ
เขาทำดีจัดเตรียมตรงเนี้ยกระจกกับเขามาเนี่ยถ้าจัดเตรียมดีเนี่ยว่าช่างของฉัน
ห้องน้ำจ้ะห้องน้ำดี
เขาทำอันนี้ไม่เรียบร้อยกระจกยังไม่ได้ทุกวันให้ทุบออกทุบออกอันนี้เขาจัดเตรียมดีเลยเนี่ยเพราะเวลาช่างมาเครื่องมันจะใส่ง่ายแล้วไม่เสียเวลานะดีอยู่
เขาทำสวยอยู่นะอ้วน
รอดูตอนเขาแต่งเอง
อันนี้ ก็เป็นห้องนอนใช่ไหม
ห้องครัว
ห้องครัวที่ว่าห้องครัวนะห้องนี้
อ๋อห้องครัว
ก็อยู่สองคน แม่ลูก
งามอยู่ 1,500,000ก็โอเคอยู่นะ สวยอยู่นะ1,500,000เนาะเดวิดเนาะ ประตูใหญ่ชอบประตูใหญ่แบบนี้เลย
เขา
ต้องเป็นประตูเลื่อน
เลือกของเลยว่าเขาจะเอาอะไรคนเดียวป่านี้ชวนมันปลูกไว้ตรงนั้นน่ะ
ปลาเดวิดลองให้อาหารปลาลองดูสิ
เอาไปบ้านนั่นเจ้า บอกป้าอย่าบอกเรา
เอาเร็วๆ
มาแล้วเดวิดเอาไหม
ปลาตะเพียนจ้ะปลาตะเพียน
มือมันสิถ่าสูอีกได้แบบที่นี่
บ่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สิ่งโบราณจ้ะ น้องกำลังจะล้างแล้วก็เก็บ อันนี้เป็นแอบใส่เงินจ้ะแอบใส่เงินสมัยโบราณที่มันเป็นรูๆสมัยก่อนค่ะอันนี้จะเป็นแอบใส่นะ จะมีรูเหมือนกล่องข้าวนะแต่ไม่ใช่จะเป็นที่ใส่เงินจ้ะ จนขาดหมดแล้วจ้ะอันนี้ก็จะเป็น กระปุกใส่เงินด้วยค่ะสมัยก่อนเป็นว่าขาดเบิดแล้วจ้ะ น้องก็เลยเอามาล้างแล้วก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกน้องจะกลับนิวซีแลนด์วันอังคารจ้ะ วันจันทร์น้องก็ขึ้นไปกรุงเทพวันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์เต็มที่น้องก็เลยคิดว่าอยากจะเคลียร์ทุกสิ่งให้เสร็จสรรพให้พี่เขยแล้วจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเสร็จก่อนน้องออกจ้ะอันนี้ต้นผักโหมใหญ่ได้อจ้ะเด้อนี่ต้นผักโหม บ่ ผักโหมใหญ่เอามาปลูก ว่าย้ำลวกย้ำหยังใส่เขาก็เด็ดออกแล้วก็เอามากินตกแต่งอย่างงามเลยเดี๋ยวจะพาไปดู หลังคาก็เสร็จแล้วนะคะเป็นเมทัลชิพนะจ๊ะ หลังคาอันนี้น้องก็ ย้ายจากหน้าบ้าน มา ต้นไม้บอกพี่สาวไว้เอาไว้แบบนี้นะหน้าบ้านเดี๋ยวน้องจะตกแต่งอีกทีหนึ่ง อยากดูห้องน้ำไหมคะห้องน้ำน้องก็ตกแต่งนะคะห้องน้ำอันนี้ น้องชอบมากจ้ะเพราะว่ามันโล่งแล้วก็มันก็มี พัดลมมันมีพัดลมสองตัว พอเวลาเข้าห้องน้ำมันจะไม่มีกลิ่นน้องจะไปซื้อเดี๋ยวน้องกลับมาทีหลังก่อนจะไปซื้อโต๊ะเหมือนกับเชียงใหม่ที่น้องไปพักน้องเห็นมันสวยจ้ะตกแต่งที่นี่หลังจากนั้นน้องเอาต้นไม้ มาวางต้นหนึ่งนะคะ ไงเดี๋ยวน้องจะไปซื้อกระถางอีกอันหนึ่ง ต้นไม้ในห้องน้ำค่ะเพราะว่ามันถูกแดดไม่ได้พี่สาวดูบอกว่าอย่าให้มันตายเด้อทำใหม่อย่างดีเลยไหลแรงจ้ะ น้ำไหลแรงมาก ให้เดวิดถอดออกแล้วก็เอาเข็มจิ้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 มไปเพราะว่า เราไม่ได้อยู่นาน มันไหลแรงค่ะ ดีใจอันนี้ก็ซ่อมแล้วทุกอย่างซ่อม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 ให้เรียบร้อย อันนี้น้ำก็ออกไหลแรงค่ะ ไหลแรงมากเนี่ยมันก็มีพัดลมอีกหนึ่งตัวนะคะ พัดลม ถ้าเปิดปุ๊บ น้ำอันนี้ก็ไหลแรงค่ะไหลแรงมากๆเลย อันนี้เขาตั้งให้ผิดปกติแล้วมันจะไม่ตั้งแบบนี้ เพราะว่าห้องน้ำอันนี้น้องทำแต่มันยังไม่เสร็จน้องออกเขาตั้งเองช่างเขาตั้งแต่เขาตั้งผิดก็ไม่เป็นไรน้องก็เลยแบบเอาไว้ตรงนี้ก่อนปกติอันนี้ มันจะอยู่ที่นี่มันจะวางที่นี่ ค่ะอันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำดีจะมี ที่กันยุงด้วยตรงนั้นอิฐบล็อกใสจ้ะมันจะทำให้ ห้องน้ำเราไม่มืดสว่างตลอดไป พื้นก็สวยจ้ะพื้นจะเป็นไม่ลื่นนะคะพื้นมาพื้นปูนสวยค่ะนี่นะคะห้องน้ำใช้ดีมากเลยใช้ดีใช้ดีน้ำก็แรงค่ะ แรงมาก โอเคหลังจากนั้นน้องจะพาไปดูอะไรอีกน้องยังไม่อาบน้ำนะคะขอโทษด้วย อันนี้ค่ะชิ้นโบแดงเลยเมื่อวานนี้ยก ลาลาลา อันนี้จะให้ดูนะคะโอ่งทาสียังไม่เสร็จนะคะ อันนี้คือยังไม่เสร็จนะ อันนี้อ่างบัวค่ะ <laughs> มีหอยด้วยเห็นมั้ยนั่นหอย น้องจะไปซื้อปลาหางนกยูงจะเอามาปล่อย เอามาปล่อยมีหอยด้วยเห็นบ่หอย มีหอย ต้องใส่น้ำ ต้องใส่น้ำให้เต็มจ้ะไม่เต็มก็อาจจะเป็นประมาณขนาดนี้ให้เท่ากันกับ อ่างบัวจ้ะเพื่อที่จะให้บัวมันขยายเมื่อบัวมันขึ้นเราก็เอาน้ำเติมให้มันขึ้นจ้ะ บัวอันนี้ก็เช่นกันนะคะอ่างบัว น้องใส่น้ำแล้วจ้ะเมื่อคืนนี้ฝนตกนะ จ้ะใส่แล้วเราก็จะใส่อีกถ้าไม่ใส่ปลาแมนบอน้องกลัวยุงจ้ะยุงจะเยอะต้องใส่ปลา เนี่ย มันกำลังจะเป็นดอกจ้ะ ถ้าเอามาตั้งตรงนี้พี่สาวจะได้ดูแลง่ายๆจ้ะ ดกเมล็ดกาแฟนี่ เม็ดใหญ่นะเม็ดกาแฟ เม็ดกาแฟ อุ้ยมีนกด้วยจ้ะมีนกเยอะ พูดละเมล็ดกาแฟ จ้ะ อันนี้หลังคานะคะหลังคาได้แล้วเห็นไหม ย้ายโอ่งจากที่นั่น2 อัน เอามาไว้ที่นี่มันจะได้ดูสวยงาม งามมาจ้ะ อันนี้เป็นไอเดียของน้องนะน้องก็เลยคิดว่ามีสีเหลือ น้องก็เลยให้พี่เขยทาสีใหม่ห้องน้ำเสร็จ ค่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆรีโนเวทใหม่ไปเรื่อยๆจ้ะ เรามีเวลาแค่นี้เราก็ทำแค่นี้เดี๋ยวกลับมาครั้งหน้าเราก็ทำทีละนิดทีละหน่อยจ้ะเวลาได้แค่นี้เราก็ทำแค่นี้ น้องจะเล่าอะไรให้ฟัง ว่า เราตกลง กับสามีเรียบร้อยแล้วคุยกันเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับ เราจะอยู่ที่ไหน เราจะ ซื้อบ้านหรือเปล่า เราจะทำบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวน้องจะเล่าให้ฟัง ต้องไปซื้อดินจ้ะซื้อดินมาใส่ มันชอบร้อนๆจ้ะดอกอะไรไม่รู้เฟื่องฟ้าหรือเปล่าหรือว่าดอกอะไรไม่รู้จ้ะ ไม่รู้จักชื่อมันเนาะ แต่ว่าอันนี้เศรษฐีวินสันน้อง ซื้อมาตั้งแต่ต้นมันเล็กๆจ้ะ ก็เลยเอามาใส่ดินใหม่ ใส่ดินใหม่ดูแลมันใหม่มันเป็นดอกนะ ถ้ามันเป็นดอกมันจะสวยมากเลยจ้ะ ค่อยๆทำไป สวัสดีครับ โทมัสปิด aircon ให้มามีหรือยังลูก ปิด aircon ให้มามีหรือยัง น้องจะให้พี่เขย เปลี่ยนสี บ้านให้จ้ะเปลี่ยนสีภายในให้ก่อน อันนี้ เขาเอาเคเบิลของทีวีออกเอาเคเบิลของ TOT ออกน้องก็ไประงับแล้วก็ไปปิดเลยเพราะว่าอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์มันก็แรงนะถ้าเราซื้อแรง แพ็คเก็บ อันนี้สิ่งที่จะเอากลับนิวซีแลนด์ค่ะ <laughs> เดี๋ยวน้องจะเล่าให้ฟังนะ ว่า เรามาอยู่ที่นี่3 อาทิตย์จ้ะในหมู่บ้านนี้3 อาทิตย์ไปเชียงใหม่3 วันแต่เราก็ชอบเชียงใหม่นะ ลูกชายเดวิดก็ชอบเชียงใหม่เขาจะไปซื้ออพาร์ตเมนต์ที่นั่น น้องก็เลยคิดว่า หลังจากที่น้องมาอยู่หมู่บ้าน เดินทาง ไปทุ่งนาไปเจอผู้คนไปโน่นนั่นนี่ใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้าน น้อง สามีน้องก็เลยตัดสินใจรวมโทมัสด้วยโทมัสไม่อยากกลับนิวซีแลนด์นะโทมัสบอกว่าอะเราจะกลับแล้วเหรอทำไมเรากลับเร็วจังเลยโทมัสบอก เมื่อวานนี้จ้ะอยากอยู่อีก อยากอยู่ต่ออีกน้องก็เลยว่าหมดเวลาแล้วลูกเพราะว่าน้องก็ยังมีจูเลียที่นั่นเขาก็ยังคิดถึงแม่กับพ่อ น้องให้เขาทำงานบ้าน ให้เขาดูดฝุ่น ให้เขาเอาเสื้อผ้าไปซักบอกเขาทำนู่นทำนี่เขาเหนื่อยจ้ะ ก็บอกโอ๊ยทำอะไรเยอะแยะจังเลย แต่เขาก็ทำนะ เขากำลังจะรู้ว่าแม่ทำงานบ้านมันเหนื่อยนะ ถูบ้าน ดูดฝุ่น เก็บของอะไรนี่มันเหนื่อย อยากจะให้เขาเห็นว่าแม่ทำงานบ้านก็ยาก เธอ เขาไปโรงเรียนด้วย เขาก็ไปทำงานด้วย เขากลับมาเขาก็ต้องมา จัดการทำอาหารล้างจานเก็บจานน้องคิดว่ามันก็หนักสำหรับเด็กคนหนึ่งแต่ว่าให้เขาเรียนรู้ให้เขารู้ว่าแม่ทำอะไรบ้าง แล้วก็สอนความสะอาดของเขา เขาจะได้รู้จักความสะอาดมากขึ้น ไม่ใช่แม่ทำทุกอย่าง ตอนนี้เขากำลังจะดีขึ้น เพราะว่าเขาทำอะไรของเขาเองจ้า ตอนนี้เราก็ตกผลึกคุยกันกับสามีเรียบร้อยแล้ว เราตกผลึกเราคุยกันเยอะเราออกไปที่นา เรา จัดการอะไรเยอะ เราก็มาคิดดูสองคน ตอนนี้เดวิดก็ดีไซน์บ้าน ยังไม่ถึง 100%แต่ว่าคร่าวๆ เพียงแต่ว่าเราต้องไปหาให้คนดีไซน์ช่วยเราอีกนิดหน่อย เราแค่ทำแค่โครงสร้าง แต่เรายังไม่ได้ทำรายละเอียดของบ้านจังเสียนะ มันก็เลยต้องมีคนช่วย เราอยากให้มันออกมาเหมือนบ้านที่นิวซีแลนด์มากที่สุด บ้านสวยมันก็น่าอยู่ จริงไหม บ้านสวยมันก็น่าอยู่ มันก็มีความรู้สึกว่ามันน่าจะ ดึงอะไรเข้ามาได้ด้วย แล้วก็น้องอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวด้วย ถ้าน้องมาอยู่เมืองไทยอยากจะหาทำอะไรด้วย ทำออนไลน์ทำอะไร ไม่เคยทำและไม่เคยคิด แต่ว่าอยากจะลองพาพี่สาวทำลองดูจ้ะ กับพี่เขยอยากจะลองทำลองดูภายในครอบครัว ถ้าน้องมาอยู่เมืองไทยนะ อันนี้คือความคิดเฉยๆ แล้วก็งบประมาณที่เราจะทำบ้าน มันไม่เยอะจ้ะ มันน้องก็ถือว่าไม่เยอะ แล้วก็จะไม่ทำหลังใหญ่ ไม่ทำพอประมาณ เงินที่จะทำบ้านก็ประมาณ3 ล้าน 4 ล้าน น้องคิดว่า3 ล้าน 4 ล้านพอจ้ะ เราดีไซน์เอง ทำ กระจกเองทำอะไรเอง ประมาณนี้แหละจะ3-4 ล้าน แต่น้องคิดว่ายังไม่รวมตกแต่งนะ นี่แหละประมาณนี้แหละ ในงบประมาณที่จะทำไม่ทำหลังใหญ่มากทำบ้านชั้นเดียว ไม่เอา2ชั้นจ้ะเอาบ้านชั้นเดียวแต่ยาวจ้ะ ยาวเลยแล้วก็เพดานสูง อันนี้เล่าให้พี่ๆฟังเฉยๆนะว่าตัดสินใจแล้วจะมาอยู่ที่หมู่บ้านแล้วก็จะทำบ้านในทุ่งนาจ้ะมีสระว่ายน้ำด้วย นี่แหละอันนี้เล่าให้ฟังแล้วนะว่าตัดสินใจแล้วตอนนี้อยู่ขบวนการกำลัง ต้องคิดเกี่ยวกับเงินต้องคิดเกี่ยวกับจัดการเงินว่า เราสามารถ มาอยู่เมืองไทยได้ นานอีกประมาณแค่ไหนจะดูงานเดวิดก่อนว่าเดวิดจะทำยังไง จูเลียก็ปีนี้เป็นปีสุดท้ายเขาก็อยากจะหางานทำก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเดี๋ยวน้องจะเล่าให้ฟังทีหลังเรื่องจูเลีย แต่ว่า เอาเรื่องของน้องก็แล้วกันว่าเราตัดสินใจแล้วที่จะมาทำบ้านที่หมู่บ้านเอาสวยๆไปเลยนี่แหละงบประมาณก็ประมาณนี้แหละจ้ะ นี่นะคะน้องเล่าให้ฟังแล้ว แล้วก็ดูตอนต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่า มันก็ค่อยๆนะน้องคิดว่ามันก็ค่อยๆความคิดสิ่งที่เราคิดไว้มันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมันก็ดีขึ้น เพราะว่าเราตั้งใจทำอย่างนี้นะแล้วก็จะให้พี่เขยเพราะว่าเขาทำเป็น เขาเป็นช่าง ทำกำแพงอยู่แล้วอยากจะให้เขาหล่อเป็นรั้วของคาวบอยจ้ะ จะเอาเงินให้เขาจะให้เขาซื้อปูนซื้ออะไรมาให้เป็นหล่อ รั้วของคาวบอยจะล้อมทั้งหมดเลยแล้วก็จะทำ หน้าจะทำให้มันสวยๆอย่างเงี้ยนะเหมือนกับบ้านอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็มีคนทำนาให้จ้ะนั่นแหละ เนาะอันนี้คือตกลงแล้วนะคะว่าเราจะมาอยู่เมืองไทยอยู่หมู่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวน้องต้องไปจัดการเงินก่อนว่าเงินเป็นยังไงแล้วก็ดูงานเดวิดก่อนว่าเดวิด งานจะเป็นแบบไหนประมาณนี้นะคะว่าเราจะสามารถมาอยู่เมืองไทยได้นานหรือเปล่านะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย